โอเคครับ วันนี้เราจะมา ทำการเช็คนะครับว่า สีที่ลงไปเนี่ย แน่นดีไหม เราสามารถเช็คได้โดยการที่ จะทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ ใช้น้ำ บีบ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ สีไม่เต็ม สีไม่เต็มนะครับ เรารู้สึกว่าสีไม่เต็มปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการย้ำโดยการใช้น้ำฉีดเนี่ยเราจะเห็นเลย ว่าตรงไหนสีเต็มสีไม่เต็ม นะครับ มีเห็นไหมช่องว่างๆตรงมุมๆนี่ สีไม่เต็มนะครับ นี่ตรงนี้ด้วย นะครับสำหรับช่างมือใหม่ ที่ อยากรู้ว่าจะทำยังไงให้สี มันเต็มให้แน่นเราก็เช็คก่อนที่ว่าจะให้ลูกค้าไปนะเราก็มาทำการเช็คก่อน ว่า มันโอเคหรือไม่โอเค ขอบคุณครับ